ກັບກັນເລີຍເນາະພີ່น้อง <laughs> ການກວາດປາເນາະ. ໂອ້
อันนี้กะปูครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້
ปลาบู่
ปลาบู่ทอง ปลาบู่บ่ โอ้ <coughs> ใหญ่เติบ ส่ำนี้ละ โอ้ มันกิน สงสัยมันอยากกินข้าว เอา กินปลาใส่ มันกินปลาวะ โอ้ มันหิวไหมนี่ กินปลาทั้งตัว โตบักใหญ่มันนี่ ปลามันกิน ปลาบู่มันกินปลานี่หว่า เอา กินซะมึงอะ ย่ำ ย่ำ หอยนี่ หอยใหญ่ ปลานิล ปลานิลวะนี่ ปลาหยังอันนี้
เนี่ย
ปลากระเดิดวะ
อีกา
<laughs> คิดว่าปลานิล คือ <laughs> ปล่อยมัน
จูบหลายเนาะ หอยจูบเนาะ
ตัวเดียวนะ ปล่อยซะ
ก็มีฮอดปลาซิวก็ยังบ่มีเนาะ
หมด